สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องใบไม้มีเหตุผลนะคะ วันนี้เราอยากชวนคุยเรื่องที่ดูธรรมดามาก แต่ถ้าเรามองให้ลึกนิดนึง มันมีความหมายที่สวยมากซ่อนอยู่ เวลาที่เราวางต้นไม้ไว้ที่เดิมหลายวัน แล้วอยู่ดีๆ ก็เห็นว่ามันเอียงไปทางหน้าต่าง หรือหันใบไปทางแสงแดด เรามักจะคิดว่ามันน่ารักดี หรือบางทีก็คิดว่า เอียงอีกแล้ว ต้องหมุนกระถางอีกแล้ว แต่จริงๆ แล้ว พฤติกรรมนี้มีเหตุผลและมีความหมายมากกว่าแค่การหาแสงค่ะ ธรรมชาติออกแบบต้นไม้ให้รู้ว่า ถ้าอยากเติบโต เขาต้องอยู่ในที่ที่เขาได้รับพลังงานมากพอ ต้นไม้จึงไม่รอให้เราไปหมุนกระถาง แต่เขาจะขยับตัวเองตามสัญชาตญาณทันที ใบจะค่อยๆหมุน ลำต้นจะเอน กิ่งจะเหยียดไปหาทิศที่มีแสงที่สุด มันอาจเป็นเรื่องเล็กๆ แต่จริงๆ แล้วนี่คือการตัดสินใจของต้นไม้แบบหนึ่งค่ะ การเลือกแสงเท่ากับการเลือกโอกาส การเลือกแสงเท่ากับการเลือกทางที่ตัวเองจะโตได้ดีที่สุด สิ่งที่ทำให้ต้นไม้หันใบเข้าหาแสง เรียกว่า phototropism แต่เราไม่ต้องสนใจศัพท์ยากๆหรอกค่ะ ง่ายที่สุดคือ ต้นไม้รู้ว่า แสงคือสิ่งที่ทำให้มีชีวิต มันเลยพร้อมจะขยับแม้ทีละนิด เพื่อให้ได้อยู่ในที่ที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง น่าสนใจใช่ไหมคะว่า บางครั้งต้นไม้ไม่จำเป็นต้องย้ายที่ แต่แค่ปรับมุมนิดเดียว ชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปได้เยอะมากแล้ว เหมือนหลายคนที่อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนงาน ไม่ต้องเปลี่ยนสถานที่ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองทั้งหมด แค่ขยับใจไปในทางที่เหมาะกับตัวเองนิดเดียว ชีวิตก็เบาขึ้นได้มากเลยค่ะ อีกอย่างที่ลึกกว่านั้นคือ ต้นไม้บางต้นไม่ได้หันหาแสงแบบรีบร้อน บางต้นใช้เวลาหลายวันกว่าจะปรับตัวเองได้ทีละนิด พฤติกรรมนี้ทำให้เราเห็นว่า การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องเร็ว ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ ขยับ ก็เติบโตได้เหมือนกัน ต้นไม้ยังสอนอีกว่า เราไม่จำเป็นต้องเสมอไปว่าต้องอยู่ตรงกลางแสง บางต้นอยู่ในซอก มุมเล็กๆ แต่เขาก็ยังหาทางรับแสงในมุมที่เป็นไปได้ ไม่ใช่เพื่อโตแข่งกับใคร แต่เพื่อทำในสิ่งที่จำเป็นสำหรับตัวเองเสมอ ถ้าเราลองเอาเรื่องนี้มาใช้กับชีวิตตัวเองบ้าง มันจะกลายเป็นบทเรียนง่าย ๆ ว่า เราไม่จำเป็นต้องสว่างที่สุด ไม่ต้องเก่งที่สุด ไม่ต้องเป็นต้นไม้ที่โตเร็ว แต่เราควรรู้ว่าทิศที่เราได้รับพลังงานอยู่ตรงไหน แล้วกล้าที่จะขยับไปทางนั้น แม้จะทีละนิดก็ยังดี หลายครั้งที่เรารู้สึกอ่อนล้า เหนื่อย หรือขาดแรงใจ ลองถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้เรายังอยู่ในที่ที่มีแสงสำหรับเราหรือเปล่า เรายังอยู่ในที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีพลังขึ้นไหม หรือเราติดอยู่ในที่ที่ทำให้ใจเรามืดลงเรื่อยๆ ต้นไม้ไม่เคยฝืนอยู่ในความมืด มันหาทางเสมอ ต่อให้ต้องหมุนตัวเองทีละนิดก็คุ้มสำหรับเขา นี่แหละค่ะ เหตุผลที่เราควรเรียนรู้จากต้นไม้ ถ้าที่เดิมไม่ใช่ ถ้ามุมเดิมไม่ดีพอ เรามีสิทธิ์ขยับตัวเองเสมอ เพื่อให้ตัวเองได้อยู่ในที่ที่ดีขึ้น แม้จะเป็นเพียงแสงอุ่นๆ เล็กๆ มันก็อาจพอให้เราเติบโตขึ้นได้อย่างสวยงาม ขอบคุณมากนะคะที่ฟังจนถึงตอนนี้ ถ้าคลิปนี้ทำให้รู้สึกดีขึ้นนิดนึง ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องใบไม้มีเหตุผลด้วยนะคะ แล้วเราไปคุยกันเรื่องธรรมชาติสบายๆในคลิปหน้าค่ะ แล้วเราไปคุยกันเรื่องธรรมชาติสบายๆในคลิปหน้าค่ะ